นี่คือเครื่องเคียงที่เราจะทำปลาทูหอมทรงเครื่องจ้า วันนี้เราจะพาไปทำนะคะ นี่คือปลาทูหอมของเรานะคะ เราจะเอามาบั้งบั้งแบบนี้เลยค่ะ บั้งให้เขาเป็นแนวเดียวกันนะคะ แล้วก็บั้งตรงกลางมาอีกหนึ่งทีจ้า หลังจากนั้นเรามาหั่นเครื่องเคียงกันเลย เราจะใช้มะนาวที่หนึ่งลูกนะคะวันนี้ หั่นเอาแกนกลางออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาหั่นหอมแดงด้วย หั่นเป็นชิ้นบางๆขนาดพอดีคำเลยนะคะ จะได้ทานง่ายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะหั่นพริกขี้หนูตามนะคะ พริกขี้หนูก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ จะชอบเผ็ดชอบอ่าไม่เผ็ดมากก็สามารถใส่ได้ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ พอเราหั่นเสร็จนะคะ เราตั้งเตารอให้น้ำมันร้อนสักหน่อยนะคะ ต้องรอให้ร้อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ปลาทูหอมของเราลงไปเลยค่ะ หลังจากปลาทูหอมของเรานะคะ เซตตัวปลาทูหอมของเราก็จะไม่ติดกระทะแบบนี้นะคะ เขาจะร่อนเองตามธรรมชาติค่ะ เราก็จะกลับไปกลับมารอให้เขาสุกนั่นเองค่ะ ปลาทูหอมของเราก็สุกแล้วนะคะ เรามาเตรียมทำทรงเครื่องกันเลยค่ะ นี่คือเคล็ดลับนะคะ ปลาทูหอมของเราจะมีความเค็มนิดๆนะคะ เราจะโรยน้ำตาลทรายเพื่อให้เขามีความหวานเพิ่มอีกเล็กน้อยนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็บีบมะนาวของเราลงไปเลยค่ะ เปรี้ยวหวานอยู่ที่ความพอใจของเรานะคะ สามารถทำได้ตามที่เราต้องการได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะโรยเครื่องเคียงของเรานะคะ หอมแดงลงไปเลยค่ะ หอมไทยลงไปเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ชอบทานเครื่องเยอะๆ เราก็สามารถใส่ไปได้เยอะๆได้เลย ตามด้วยพริกขี้หนูเลยค่ะ ถ้ามีสีเขียวด้วยจะโอเคเลยค่ะ วันนี้พริกสีเขียวของเราหมดนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็โรยเป็นพริกทอดนะคะ โรยสีสันด้วยการโรยต้นหอมไปอีกทีนึงค่ะ น่าทานไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่คือปลาทูหอมทรงเครื่องของเรา เราจะเกะเนื้อให้ดูข้างในเลยค่ะ เนื้อเขาจะกรอบหอมมากเลยค่ะ ทานกับเครื่องเคียงแบบนี้อร่อยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะชิมให้ดูนะคะ ดูจากสีหน้าแม่ค้านะคะว่ารสชาติเป็นยังไง แม่ค้าบอกว่าโอเคอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ